ลูกอายุสามสิบสองจงใจใช้คำพูดแรงในการเตือนพ่อให้รักสุขภาพ mindset ของคนที่คิดแบบนี้ควรแก้ไขยังไง คุณยิ้มไม่ควรไปเปลี่ยนใคร คุณยิ้มมักจะลืมหกเก้าของนิกกี้เสมอเลยอะเขามีเหตุผลในความเป็นเขามา เขาไม่มีวิธีการที่ดีกว่านี้ โดยการที่พูด soft กว่านี้ หูเราอะรับแล้วเราไม่ชอบ และเราไม่จัดการใจตัวเอง จังหวะนั้นเราเลยไปเตือนเพราะว่ากลัวพ่อจะรู้สึกแย่ จังหวะที่เราไปเตือนเขาเขาก็จะโกรธเรามากขึ้น การที่เราไปพูดแบบว่าไม่มีคำพูดที่มันดีกว่านี้แล้วเหรอ มันก็เหมือนกับว่าเราไปกล่าวหาให้เขาผิด จังหวะนั้นคำพูดของเราก็ไม่ได้ดีมากพอ พอๆกันกับเขานั่นแหละ และเมื่อกี้เราบอกว่าเขาไม่มีวิธีการพูดที่ดีกว่านี้ เพราะเขาไม่เคยฝึกที่จะพูดให้ดีกว่านี้ จังหวะนั้นเราก็ไม่เคยฝึกที่จะพูดให้ดีกว่านี้ แล้วเราก็เลยไปว่าเขาว่าเธอพูดแรงไปไหม แปลว่าเธอกับฉันเท่ากัน เพราะการที่คุณยิ้มพูดแล้วให้คนอื่นเขาเจ็บปวดอยู่เหมือนกัน คนนี้เขาหวังดีกับพ่อเขาเลยพูด แต่จังหวะนั้นคุณพ่อเสียใจเพราะคำพูดของเขา คุณพ่อคือ A แล้วกันเนาะ B คือพี่เราอะ C คือเรา คุณยิ้ม คุณคุณ B เนี่ยพูดกับพ่อให้พ่อรู้สึกแย่ จังหวะนั้นคุณยิ้มไปพูดกับคุณ B ให้คุณ B รู้สึกแย่ จังหวะนั้นเราบอกว่าควรจะแก้ไขอีนี่ยังไงดีคะ ให้มันพูดดีกว่านี้หน่อยไหม จังหวะนั้นเราทำเขารู้สึกแย่ เราต้องดูตัวเราแล้วไหมว่าเราจะทำยังไงให้เราพูดดีกว่านี้วะ พูดดีกว่าเขาทำยังไงก็ได้ให้ไอคนนี้ไม่ได้รู้สึกแย่ เพื่อให้ไอคนนี้รู้วิธีการพูดที่ดีจากเรา ว่าเฮ้ยพูดแบบนี้มันรู้สึกดีว่ะ ดังนั้นจังหวะนั้นเขาเปลี่ยนจากอารมณ์ดี กลายเป็นว่าเขาได้เรียนรู้วิธีการพูดจากเรา ถ้าเราเปลี่ยนเส้นทางใหม่สมมุตินะ พูดดีเลยอะและไอ้นี่รู้สึกดี ไอ้นี่ก็เรียนรู้วิธีการพูดที่ดีขึ้น แล้วพ่อจะต้องรู้สึกดีไหม ดังนั้นมันเกิดผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นคุณยิ้มลองดู การที่เราไปกล่าวโทษคนอื่นแบบเนี้ย แล้วเราก็ฝึกให้เด็กเรียนรู้แบบเนี้ย จังหวะที่พ่อแม่มักจะตัดสินเก่งว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะลูก คุณกำลังใส่วัคซีนให้ลูกมักจะโทษคนอื่นเก่งหรือเปล่า เพราะคุณไม่เคยฝึกให้เขาเห็นโลกตามความเป็นจริง คุณเองก็พูดไม่ได้ดีไปกว่าเขา ดังนั้นเท่ากับว่าเขาจึงโกรธเรา พูดดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่เราวัด ความจริงในจริงคือนิกกี้ไม่ได้เข้าข้างคุณพี่คุณยิ้มหรือว่าหรือเข้าข้างพ่อหรือเข้าข้างคุณยิ้มนะ นิกกี้เป็นหน้าที่เป็นกระจกอย่างเดียว หมายความว่านิกกี้มีหน้าที่บอกความจริงในจริง บางครั้งความจริงในจริงมันอาจจะเจ็บปวดใครสักคนหนึ่งอยู่ นิกกี้ไม่ได้ว่าใคร ยิ้มก็อาจจะบอกยิ้มพูดดีแล้วนะนิกกี้ แต่ดีหรือไม่ดีไม่ได้วัดจากตัวเราเว้ย ดีหมายถึงว่าต้องอยู่ที่คนนี้รู้สึกเว้ย ไม่ใช่เราเป็นคนตัดสินว่าฉันพูดดีแล้ว ความรู้สึกคนที่รับต่างหากที่จะเป็นผู้บอกว่าคุณเป็นคนพูดดีหรือเปล่า ใครที่อยากปรึกษาและมีปัญหาชีวิตก็ทักเข้าไปใน ไลน์แอดนี้นะมาคุยกันได้เนาะ